มาถึงรถไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เขาเรียกว่าสร้างชื่อนะ ZEEKR ไฮโซหลายๆคนเขาใช้กันแล้วก็เหมือนกับบอกว่ามันดีที่สุด วันนี้เขาคลอดตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับ นั่นคือ 7X ไฟด้านหน้าตัวนี้เปลี่ยนได้ 10 รูปแบบนะครับ อันนี้สีดำตัวนี้เป็นตัวท็อป ไปดูข้างในไหมคันนี้ถือว่า เขามาอีก segment หนึ่งเลยนะ อย่าง ZEEKR คันที่เป็นเหลี่ยมๆที่ด้านหน้าแบบเป็นกระจัง อันนั้นมันออกแบบสไตล์แบบรถตู้เต็มที่ แต่อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนสไตล์แบบSUV อันนี้คือขับเอง Family Man คันนี้เปิดตัวอยู่ที่ 1,790,000 บาท เอาอีกแล้ว มีปัญหากูอีกแล้วมันกูว่าเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์กูว่าเซ็นเซอร์ นี่ อย่าไปโชว์โง่งัดเงืดอะไรรถเขานะครับ เราต้องหาตุ่มหาตุ่มหาอะไรไปก่อนอันนี้อ่ะอย่างนี้นะครับ คือจริงๆ เรื่องของ interior นะ เอาแบบจากใจนะครับสำหรับ ZEEKR ก็คงความเรียบหรู มีลูกเล่นนิด ๆ หน่อย ๆ กูว่าที่ไปมาเนี่ยอวตารตรงนู้นอะสีม่วงอะข้างในมันลึกสุดแบบล้ำสุดนะครับ แต่ก็อาจจะว่าไม่ได้เพราะว่าเรื่องราคานะ คันนี้ 1,790,000ไอเชี่ยราคาเท่ากัน ใครจะจ้างผมรีวิวดีครับ เดี๋ยวผมจะได้เทคะแนนไปทางนั้น เหมือนกับเขาเอามาชนกันเลยนะ เพราะว่าอวตารก็ใช้เลข 7 อวตาร07 อันนี้ ZEEKR 7X ตัวนี้นะครับ สีดำเป็นตัวท็อปรุ่น Performance จะมีแรงม้าอยู่ที่ 637 แรงม้า แรงกว่าอวตารนั่นอีก ห่างกันตั้งร้อย เกือบ100ม้านะ ก็เลือกเอา คันนี้สวยหรูแรงนะครับ ลองเลือกดู ZEEKR 7X